จ้าพี่น้อง กินแกงหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ สุคู่สุคนเนาะจ้ะเนาะ แกงหน่อไม้ยามแลงพี่น้องเอ้ย มา มาจ้าพี่น้อง กำลังเดือดๆเลยจ้ะ ใส่ผักขานำเด้อพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่ผักขาเด้อจ้ะเด้อ นี่ผักขาเฮาเนี่ย มาจ้าพี่น้อง ใส่ผักขาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไป พากันไปกินข้าวแลงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สุคู่สุคนเด้อจ้าเด้อ ไป จวดพี่น้องจวด แกงหน่อไม้ใส่จิหล่อเด้อพี่น้องเอ้ย มา มาจ้ะ ไป ไปลงมือกันเฮา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อจ้าเด้อ สุคู่สุคนเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าสบายดีเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ กินข้าวแลงนำกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แกงหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ฮ้อนๆเลยพี่น้องนี่ ควันตวดๆนี่จ้ะเนาะ แกงหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้หน่อไม้พี่สาวเพิ่นฝากมาจากมุกดาหารนะจ๊ะเนาะ เพิ่นฝากมาให้พร้อมจิโปมนะจ๊ะเนาะ กับจิโปมหรือว่าจิหล่อบ้านเฮาล่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวซี้เด้อพี่น้องเอ้ย จิโปมเอิ้นจิโปม บ้านเฮาเอิ้นจิหล่อนะจ๊ะเนาะ <laughs> มาจ้ะ คือเก่าบ่หลายพี่น้อง จวดอย่างเดียว กินตอนฮ้อน ฟ้อนตอนเมาพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายดอก มื้อนี้ผักก็มีหมากกระถินอันเดียว ใส่หมากบวบ ใส่ผักขา แต่มีเห็ดนางฟ้านำ โอ้ หลายปีเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินจิโปมนะ มันคัก หน่อไม้งามๆพี่น้องเอ้ย เป็นหน่อไม้ไร่เนาะ บ้านหน่อไม้ไร่ บ่ว่าจะเอิ้นหน่อไม้หยังล่ะ จิหล่อเพิ่นก็แบบใส่ขี้อิหยังให้มาเรียบร้อยพี่น้อง สุกเรียบร้อย แพ็คใส่กล่องโฟมมาอย่างดี หน่อไม้เพิ่นก็ต้มสุกเรียบร้อย หน่อไม้สดๆพี่น้อง เพิ่นแพ็คมาให้ แรกว่าสิมาเล่าเรื่องพี่น้องเอ้ย เล่าเรื่องมาเฮ็ดงานกรุงเทพแรกๆนี่แหละ
เออ เล่า
ฮะ
เล่าติ สิฟัง
อยากฟังอยู่วะ
มากับไผเริ่มต้นอ่ะ
ตอนยังบ่ทันมีลูกมีเมียนะ เอาตั้งแต่แรกเลยนะพี่น้องเนาะ มากรุงเทพนี่สองเทื่อพี่น้องเอ้ย จั่งมาฮอดกรุงเทพแรกๆเลยอะ เหมารถมาเนาะ เหมารถมา 3,500 พี่น้องเอ้ย แต่กี้แต่ก่อนพู้นแหละ แต่ยังบ่ทันได้ลูกได้เมียพู้นแหละ แต่ออกโรงเรียนว่าซั่นซะ เหมารถมานำไอ้เสี่ยวอ้ายนี่แหละ เขาเป็นคนเอาข้ามไปมาเนาะ เอาง่ายๆคนบ้านเดียวกัน อ้ายเพิ่นอยู่กรุงเทพ อ้ายไปเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่แหละ นนทบุรีนี่แหละ ที่เล่าต่อจากตอนนั้นเนาะ ที่ว่าเพิ่นเป็นกุ๊กหั้นแหม ก็เลยอ้ายให้ลงมาเฮ็ดงานซอย ก็เลยลงมาซอยอ้ายเนาะ เหมารถลงมาผู้หนึ่ง 3,500 3,500 ตะกี้ก็ห้อย หายืมพี่น้องเอ้ย หายืมหากู้เอานั่นแหละ ลงมาเฮ็ดงานเงินเดือน 1,500 ตะกี้ ลงมาแรกๆ ข้ามอยู่ท่าเฮือโพธิ์ไซ ท่าเฮือโพธิ์ไซเนาะ ข้ามมาคน 50 คน เฮือสองลำพี่น้อง เฮือยาว คน 50 คน ลำหนึ่ง 25 คน หรือว่า 25 คนลำหนึ่ง ฝนก็ตกแฮงๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮง น้ำกับเฮือน่ะ แม่น้ำโขงอ่ะกับเฮือน่ะ เหลืออยู่ประมาณสองข้อมือนี่แหละ คนสาน้ำก็สาน้ำ สาน้ำออกจากเฮือน่ะ ขี่ข้ามไปเนาะ ฮอดไอ้ ข้ามฝั่งทางนั้นเนาะ เขมราฐ ข้ามฝั่งทางนั้นปุ๊บ เฮือชนตาฝั่งปั๊บ พากันแล่นลงเฮือน่ะ มีน้องคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ เกือบตกเฮือพี่น้องเอ้ย พากันแล่นลงจากเฮือน่ะ น้ำก็น้ำโขงขึ้นแหม ขอนไม้มีแต่ขอนใหญ่ๆไหลเฮือมา คันมันชนเฮือน่ะก็คว่ำตายพี่น้องเอ้ย ตายเบิดเฮือ ข้ามฮอดฝั่งแล้วปุ๊บ ขึ้นไปเขาพาย่างเบิดคืน ตั้งแต่ 2 ทุ่มย่าง ย่างวนเวียนอยู่ในสวนหมากลำไย จักสวนหยังบ่จัก หมากม่วงหมากหยัง ในเขมราฐล่ะ เบิ่งไปเบิ่งมาคือย่างอ้อมไปอ้อมมานี่ล่ะพี่น้อง อยู่บ่อนเก่าอะ เขาพาย่างเนาะ เด็กน้อยบ่ฮู้จักหยังแต่กี้ มากลางคืนเขาพามา คนของเขาก็สามสี่คนนี่ล่ะพาย่าง คน 50 คนแบ่งกันไป บัดนี้พาย่างมา บัดนี้มาฮอดจุดหนึ่ง บัดนี้เขาสิเอิ้นบอกเนาะ ผู้คนพามานะ เขาสิเอิ้นบอกว่า เดี๋ยวรถเขาสิมาฮับเด้อว่าซั่น ใกล้ฮอดแคมทางใหญ่แล้วเพิ่นว่า ผู้ใดอยากไปทำธุระหยังก็เฮ็ดเด้อว่าซั่น คล้ายๆแบบไปเยี่ยวไปหยังแหละ เพิ่นบอก พากันไปมุมไผมุมมันเนาะ ไปเยี่ยวไปหยัง ย่างเบิดคืนพี่น้องเอ้ย พอพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนแตก ปัง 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 เป็นไฟวูดวูดขึ้น ปืนไฟเนาะ พากันแตกอึ้นโลดพี่น้องเอ้ย จักไผเป็นไผบ่จักเลย แล่นทึกอยู่ ทหารเนาะ ทหารเขมราฐ เขามาจับ เขามาไล่ไอ้พวกข่อยนี่ละ พวกข้ามมาเฮ็ดงานนี่ละ ไล่อ้ายน้องเขาก็จักไผเป็นไผเนาะ แต่คนบ้านข่อยน่ะหกคนไปนำกัน แล่นทั่วทีปทั่วแดนเนาะ แล้วก็จักไปพ้อกันได้ยามใด ป่าเพ็กมันพัดสูงพี่น้องเอ้ย เพียงแอวเพียงเอิกแหม บางอันบ่อนก็เพียงคอแหม ป่าเพ็กแหม ช่วงนั้นน่ะป่าเพ็กมันเขียวเนาะ ใบอ่อนแหม แล่นเป็นฟอร์ดไปแหละ ไปทางใดก็เป็นฟอร์ดไปเนาะ ทหารก็นำเห็นว่าซั่น คนหกคนน่ะ พวกบ้านเดียวกันน่ะ แล่นไผแล่นมันน่ะ สรุปแล้วมานั่งจุ่มกันห้าคน คนที่หกน่ะบ่เห็นแหม มันย่างนำคันนาแหม คนที่หกน่ะ เพิ่นย่างนำคันนาแหม นางจ่อยเพิ่นย่างนำคันนาเนาะ นางจ่อยเนาะ หลานไอ้ดำบ้านข่อยนี่ล่ะ เขาไอ้ตำลาวตกคันนาแหม ไปนั่งอยู่ไฮ่นาพุ้นแหม ขี้ตมเพียงแอวนี่แล้ววะ นั่งอยู่ เด็ดเป้ ทหารเขาแล่นกายเบิด คนอื่นเขาแล่นกายเบิด บ่มีไผเห็น เพิ่นนั่งอยู่หั่นแหละ จนว่า จนเฒ่าแบบไอ้ ทางมีทหารคนหนึ่งบัดนี้เนาะ ซุมข่อยแล่นไปจุ่มกันอยู่ใน เขาตามฟอร์ดป่าเพ็กไปแหม มันล้มแหม เขานำเข้าไป แล้วเห็นมัน แล้วเลยมาถาม มาตรวจพวกข่อยว่า เขาถาม เขาค้นยานะ เขาถามว่าบ่มีไผมีเนาะ ลาวก็ดีอยู่ทหารคนนั้นเนาะ ลาวก็ว่า คันแนวว่าซุมเจ้าไปได้ก็ไปเด้อว่าซั่น ข่อยมาตรวจยาซื่อๆว่าของข่อยนะ เพิ่นมาเพิ่นก็ค้นเนาะ ค้นตนค้นโตบ่มีหยัง แล้วก็เพิ่นก็บอกว่า ถ้าซุมเจ้ามีทางไปก็ไปได้เด้อ เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นก็ดีอยู่เด้ ทหารคนนั้นยอมรับเพิ่น บัดคนมันบ่ฮู้เนาะ บัดนี้เนาะ มีแต่เด็กน้อยบัดนี้ บ่มีใครเคยไปจักเทื่อบัดนี้ มา คันสิกลับก็กลับบ่ได้บัดนี้ บ่ฮู้ทางไป คันสิมากรุงเทพฯเลยก็มาบ่ได้ ก็จำเป็นไปนำลาว <laughs> ลาวพาไปนอนวัดบัดนี้ฮะ เขาเอารถมาฮับ เขาเอารถทหารมาฮับเอา จักคนแหม แต่ว่าอีกคนหนึ่งอะแล่นไปอะ อีกซุมน่ะหาแล่นไป ผู้หนึ่งอะขาหักตำตอไม้ แล่นไปมันมืดเนาะ กลางคืนเนาะ แล่นไปตำตอเพ็กนี่ละ แล่นไปมีตอไม้ตำ ขาหักพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่ง แต่กี้อะ เขาเอาไปโรงพยาบาลนะ ตื่นเช้ามาทหารนะเพิ่นเล่าให้ฟัง เพิ่นบอกว่าเขาไปโรงพยาบาลแล้ว เพิ่นว่าคนหนึ่งแล่นชนตอไม้ขาหักว่าซั่น แล้วลาวนะเอาซุมข่อยไปวัด ไปวัด ไปแคมป์หม่องทหารอยู่นั่นล่ะ เพิ่นอยู่ในวัดนะ พากันไปนอนอยู่ในนั้นแหละ เกื้อนกันอยู่ในวัดนะ วัดเขมราฐเนาะ ตื่นเช้ามาเขาก็พาเอารถเอาหยังมา มาฮับ แล้วก็ผ่านเขาไปพุ้นละ ส่งข้ามท่าเฮือพี่น้องเอ้ย ไปส่งท่าเฮือ เขาไปตรวจไปหยังเรียบร้อยแล้ว เขาก็ส่งข้ามไปไอ้นครพนม นครพนมน่ะไปไอ้ทางปากซ่องแหม ปากซ่องละหาน้ำ เขาส่งไปทางนั้น นอนคุกก็ 3 คืนพี่น้องเอ้ย ไปในคุกไปพ้อหมู่อีกแหม พ้อหมู่บ้านเดียวกันอีก หมู่อะบ่แม่นดอกไอ้ที่ว่ามันติดคุก มันบ่ได้ติดคุก แต่ผัวมันหั้นติดคุก ผัวมันเยี่ยมผัวเพิ่นอยู่ในคุก มาก็พ้อกันก็เว้ากันโดนเติบพี่น้องเอ้ย ลมกันโดนเติบจนว่าเขาให้ออกนะบัดนี้ บ้านเดียวกันนี่ล่ะ ก็เลยมานอนคุกได้ 3 มื้อพี่น้อง 3 มื้อเขาก็ส่งข้ามไปบ้านเฮา ก็ไปอยู่บ้านเฮาประมาณ 7 มื้อ 7 มื้อ อยู่บ้านเฮาก็มาเดินเรื่องเดินหยัง ถึงมื้อวันอาทิตย์มื้อนั้นก็เลยพ่อไปฮับเอาเนาะ แม่ไปฮับเอาก็เลยบ่ได้ออก ถึงวันอาทิตย์ เลยมื้อวันจันทร์เลยแม่ไปฮับเอาละ เพิ่นเหมารถจากเซโนพู้นแหละ ไปฮับเอาจน แล้วก็ออก เสียเงินจักเสียเท่าใดบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ ลืมแล้วแต่กี้พี่น้องนะ เสียเงินออกมา เลยได้มาอยู่เฮือน ปึ๊บ รอบสองบัดนี้ จบแล้วเนาะ รอบนั้นเนาะ รอบสองบัดนี้ ก็สิได้มาได้เนาะ ค่ารถ 3,000 พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ยืมเขาคือเก่า เหมารถมาคือเก่า อันนี้
ของเก่าจ่ายแล้ว
ของเก่าอะ อ้ายฝากเงินมาให้จ่าย อันนี้ของใหม่พี่น้องบัดนี้ รอบสองยังบ่ยอม มาเลย มาอีก ข้ามอยู่มุกดาหาร บัดนี้ฮะ สะหวันนะเขตบ้านเฮา เขาเอาเฮือน้อยมาฮับ อันนี้ก็ดี มาสี่คน หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ สี่คนเนาะ แต่คนผู้เก่าอะสามคน หมู่ผู้ใหม่คนหนึ่ง มาเป็นสี่คนเนาะ คนบ้านเดียวกัน ข้ามอยู่มุกดาหารประมาณ 2 ทุ่ม เขาเอารถมาข้ามปุ๊บ เขาเอาเฮือมาเนาะ มาจอดแล้วมาฮับ มาฮับข้าม แล้วก็ขึ้นไปมันสิมีบ้านหลังหนึ่งดอก แคมของเลยบ้านหลังนะฮะ ยื่นออกมาเนาะ เสามันสิมีเสายังแบบฮ้างๆ อยู่ ก็ลอดขึ้นไปในป่องนั่นแหละ ลอดขึ้นไปในป่องเสาฮ้างๆ ขึ้นไป ไปนอนอยู่หั่น แล้วเขามารับเอา เอากระบะมารับเอา แล้วไปนอน จักนอนอยู่ไสบ่จักบัดนี้ นอนหน่อย
ก็เลยมาถึงกรุงเทพบ่
นอนอยู่ไสบ่จัก เขาพาไปพี่น้องเอ้ย ไปนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไป เขาพาไปบ้านพัก อันนี้ไปพุ้นน่ะ มีคนเขาอีกอยู่พุ้นน่ะ ประมาณเจ็ดคน อยู่บ่อนน่ะ เขาไปฮับมาก่อนแล้ว ซุมข่อยสี่คนเป็น 11 คน มานอนกันหั่น นอนประมาณ 3 มื้อ คนมาพอบัดนี้ คนมาพอแล้ว 18 คน เขาจั่งเอาไป อัดกันมาพี่น้องเอ้ย รถอัด 18 คนจนอยากตายไง ทั้งท้ายกระบะน่ะทับกันน่ะ ทั้งหน้าอัดกันเข้าไปอีก แหย่กันมาจนอยากตาย มาฮอดกรุงเทพฯบัดนี้ เขามาเปลี่ยนใส่รถตู้บัดนี้ เบาแน่ใส่รถตู้บัดนี้ ก็มาส่งไอ้หมู่ลงวังน้อยพี่น้อง อ้อมน้อยนี่แหละ อยู่วังน้อยทางมาน่ะ แล้วเหลือข่อยผู้เดียวลงรถตู้บัดนี้ ย้านไห้บัดนี้ ย้านเขาไปขายอยู่ผู้เดียวบัดนี้ เขาส่งคนอื่นเบิดแล้ว ไห้ ย้านเขาไปขาย แล้วเขามาฮอดอ้ายบัดนี้ปุ๊บ เขามาส่งฮอดอ้าย โอ้ ดีใจบัดนี้ <laughs> ย้านเขาไปขาย ไห้ในรถ
เขาบ่ยั่ววะ
บ่แล้ว ไห้หยัง เขาว่าเขาบ่ไปขายดอก เขาว่าซั่นแหละเนาะ เดี๋ยวสิไปส่งบ่อนอ้ายเจ้าอยู่ ว่าซั่น ปุ๊บ มาเฮ็ดงานอยู่นนทบุรี ท่าอิฐนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ท่าอิฐนำอ้าย อยู่มา โอ้ ได้หลายเดือนเติบพี่น้อง จนว่าได้อยู่ได้ 5 ปีอะ จนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นเบิดละ ได้ 5 ปีเนาะ อยู่หั่น แล้วก็เงินเดือนขึ้นมาได้ 3,500 อยู่มา 5 ปีอะ 3,500 แล้วก็เลยออกมาอยู่พี้เลย ออกมาแล้วไปหาเฮ็ดงานใหม่ ไปอยู่ห้วยขวางพี่น้อง อยู่ห้วยขวางไปขายก๋วยเตี๋ยว ขายเฝอนี่แหละ อ่ะ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จบจุดนี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวบัดหน้าจะถาม เป็นหยังคือออก
พี่น้องฟังอีกเด้อ ว่าเป็นหยัง เฮ็ดงานแล้วเป็นแนวใดแนวใดแน่พี่น้อง เอาสิมาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ย้านมันยาวเกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไอ้คลิปหน้าจะมาพ้อกับบ่าวชัยและสาวหล้าใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สบายดี